นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพปาปัสสะอะระนังตีตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในมรณานุสติคาถาเพื่อเป็นเครื่องสวดทรงองค์ศรัทธาบารมี การที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี ก็ทั้งนี้ว่าทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าในที่สุดของชีวิตทุกคนต้องตาย และความตายของคนก็ไม่ใช่ไม่ใช่ถือว่าเป็นการสุดท้ายของชีวิต เพราะว่าร่างกายมันตายแต่จิตนี่ไม่ตายไปด้วย ถ้าก่อนจะตายถ้าบุญช่วยความดีช่วยก็จะไปสวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างนิพพานบ้าง ถ้าบาปช่วยในขณะที่ตายก็ไปสู่อบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง เพราะในการที่ไม่ประมาทชีวิตของบรรดาท่านพุทธบริษัท ตั้งใจสร้างความดีคือหนึ่งทานามัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน สองศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีล สามภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนา ถ้าทุกคนมีบุญกริยาพร้อมทั้งสามรายการอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุคคลประเภทนี้จะไปสู่ทุคติไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทานามัย การให้ทานและกำลังใจอย่างอ่อนการบำเพ็ญกุศลอย่างอ่อนเฉพาะทานบารมี อย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีตรัสว่าเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์คือให้การให้ทานเนี่ยไปบนไปเกิดบนสวรรค์ได้การรักษาศีลก็ไปเกิดบนสวรรค์ได้การเจริญภาวนาก็ไปเกิดบนสวรรค์ได้นี่เฉพาะเฉพาะอย่างอ่อน ถ้ากำลังทานของบรรดาธรรมพุทธบริษัทมีความเข้มแข็ง ตั้งใจให้ทานโดยเฉพาะมีก็ตั้งใจให้ไม่มีก็คิดว่าจะให้ อย่างนี้ถือกำลังใจตั้งอยู่ในฌานเข้าจาคานุสติกรรมฐานอย่างนี้เกิดเป็นพรหม แต่อย่างบุคคลตั้งใจรักษาศีลจะเป็นศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีกำหนดสิบก็ตาม มีจิตใจมั่นคงอยู่ในศีลระมัดระวังศีลเป็นปกติ อย่างนี้ถือว่ามีฌานในศีลานุสติกรรมฐานอย่างนี้เกิดเป็นพรหมได้ ก็เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาทำบุญวันนี้เป็นคนไม่ประมาทในชีวิตคิดถึงความตายเป็นปกติ คำว่าปกติไม่ได้คิดหมายไม่ได้หมายความว่าต้องคิดทุกวินาที แม้แต่นานนานครั้งแต่วันหนึ่งเคยคิดครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นปกติในการคิดถึงความตายคือมรณานุสติกรรมฐาน ตอนนี้ไปที่นำเรื่องราวในพระสูตร ที่บุคคลผู้คิดถึงความตายและเป็นอรหันต์ ความมีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆเวลานั้น กำลังเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถปรากฏว่าอยู่บนป่าไผ่พวงราชคฤห์นะ ก็เป็นว่าเวลาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงพระดำริ ว่าธรรมที่เราบรรลุนี้เป็นของยากมากเลยละเอียดละออสูงสุดมากยากที่บุคคลจะบรรลุตามได้ ในตอนต้นตามพระบาลีว่าบุคคลก็พระองค์ก็ท้อใจ ไม่อยากจะสอนคนอื่นเพราะมันยากเหลือเกิน เพราะเป็นอรหันต์องค์แรกยังไม่คนไม่มีมีใครรู้จักอรหันต์ แต่ได้กล่าวว่าเพราะอาศัยมหากรุณาธิคุณอย่างหนึ่ง นี่อย่างหนึ่งตามปฐมสมโพธิ ท่านบอกว่าท้าวสามบดีพรหม มาแสดงสัญลักษณ์ให้ปรากฏว่าบุคคลที่เกิดมาในโลกมันมีสี่ขั้น หนึ่งอุคติตัญญู บุคคลประเภทนี้มีปัญญามีบารมีเต็มและมีปัญญาสูงส่งมาก เพียงแค่แนะนำแค่หัวข้อก็รู้เรื่องสามารถจะบรรลุมรรคผลได้ บุคคลประเภทที่สอง มีบารมีเต็มแต่ปัญญาทึบไปนิดหน่อย บุคคลประเภทนี้แนะนำแค่หัวข้อไม่รู้เรื่องกันแน่ ต้องอธิบายขยายความจึงจะเข้าใจก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ บุคคลในขั้นต่อไปที่เรียกว่าเนยยะ บุคคลประเภทนี้ยังไม่มีโอกาสจะบรรลุมรรคผลในตอนแรก แต่ว่าการเทศสอนครั้งแรกพอเข้าใจในข้อวัดปฏิบัติพอทำตามได้แต่กำลังใจยังอ่อน ต้องสอนกันซ้ำๆซักๆมากๆหน่อยจึงจะบรรลุมรรคผล แต่คนประเภทที่สี่คือปทะประมะ บุคคลประเภทนี้สอนเข้าหูซ้ายออกหูขวาไม่รู้เรื่องเลยเทศยังไงให้ตายถึงแม้คนเทศตายไปแล้วก็ยังไม่รู้มรรคผล เป็นอันว่าพระองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับ จากถ้อยคำของท้าวสามบดีพรหมแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงดำริที่จะสอนคน ก็ลงความว่าถ้าบุคคลใดรับคำสอนได้ตถาคตก็จะสอน ถ้าบุคคลใดไม่สามารถรับคำสอนสอนได้ก็ปล่อยไปตามกฎของกรรม ยังได้ทรงดำริต่อไปว่าจะทำยังไง แล้วเราจะสอนใครก่อนตอนนั้นองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงดำริ ว่าอาจารย์ทั้งสองคืออาราลดาบสและอุทกดาบสดามบททั้งสองคนท่านนี้ เป็นผู้ทรงสมาบัติแปดบำเพ็ญบารมีมามาก ไม่ยากแก่การบรรลุมรรคผลถ้าองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดา จะทรงเทศสอนเพียงแค่ย่อๆก็จะบรรลุมรรคผลทันที แล้วสมเด็จพระเจ้าสีก็คงใช้กำลังทิพยานว่าเวลานี้อาจารย์ทั้งสองอยู่ที่ไหน ก็ทราบจากอารมณ์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้ท่านทั้งสองตายจากความเป็นคนเสียแล้ว ก่อนจะตายใช้กำลังอรูปฌานเป็นกำลังเวลานี้ตายจากคนไปเกิดเป็นอรูปพรหม อรูปพรหมนี่ไม่มีอายตนะไม่สามารถจะฟังได้ไม่สามารถจะเห็นได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงคิดว่าท่านอาจารย์ทั้งสองชิบหายจากความดีเสียแล้ว คำว่าชิบหายนี่เป็นศัพท์ธรรมดาของศาสนาคือไม่ไม่มีโอกาสได้รับความดี หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินสีก็คิดต่อไป ว่ามีบุคคลใดบ้างควรที่รับการเทศเป็นครั้งแรกเพราะการเทศครั้งแรกมีความสำคัญมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคำสอนยันในตำนองขององค์สมเด็จพระจอมไตรนี้ไม่เคยมีมาก่อน ฉะนั้นคนฟังครั้งแรกต้องเป็นคนมีปัญญาดีมีความเข้าใจดี มิฉะนั้นจะไม่รู้เรื่องพระคำสอนต่างจากพราหมณ์ ก็ต้องมีไปเห็นว่าปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าคือโกณัญญะวัปปะภัทยะมหานามอัสสชิ ท่านที่ทั้งห้าคนนี้ไม่ทราบว่าองค์สมเด็จพระทศพลออกแสวงหาพิเนศรม ต่างคนต่างก็บวชที่ยังไม่บวชก็บวชที่บวชแล้วก็ต่างต่อต่างคนต่างทราบข่าว ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคลอดใหม่ๆมีพราหมณ์ทั้งห้า ไปพยากรณ์ว่าท่านองค์นี้ถ้ามีเป็นฆราวาสจะเป็น จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลก แต่ถ้าหากว่าถ้าบวชจะเป็นศาสดาเอกในโลก แต่ในจำนวนห้าองค์นี้ก็เป็นพราหมณ์ห้าองค์อยู่องค์หนึ่งจำนวนห้าองค์ที่พยากรณ์คือต้นโกณัญญพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ที่หนุ่มที่สุดในเวลานั้น พราหมณ์สี่องค์ในเวลาพยากรณ์ยกนิ้วของสองนิ้ว ว่าเด็กชายคนนี้ถ้าเป็นฆราวาสจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลก แต่ถ้าหากว่าถ้าเป็นถ้าบวชจะเป็นศาสดาศาสดาแปลว่าครู จะเป็นครูชั้นดีที่สุดหรือครูเอกในโลก เมื่อทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกสู่มหาวิเนศกรมก็มาปฏิบัติ องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคเห็นว่าการปฏิบัติของสองท่าห้าท่านนี้ดีและเนื้อมีโอกาสจะบรรลุมรรคผล ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาจึงได้ทรงเสด็จไปเพื่อจะโปรด แต่ในระหว่างทางได้พบพระชีวกคนหนึ่งชื่ออุปกาชีวก อุปกาชีวกเดินสวนทางมาเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีผิวพรรณสวยงามมาก มีการเยื้องกลายก็ดีมีการสำรวมดี ยังมีความรู้สึกว่าสมณะองค์นี้เป็นลูกศิษย์ของใคร ยังยกมือป้องหน้าถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าโพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ท่านเป็นสาวกของใคร องค์สมเด็จพระจอมไตรก็บอกว่าเราเป็นสัพพัญญู คำว่าสัพพัญญูแปลว่าผู้รู้เองไม่มีใครสอน ถ้าพระอุปกาชีวกแกไม่เชื่อสลัดหน้าแล้วก็ได้ว่าหลีกไป หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเสด็จมาป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ตั้งใจจะโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า แต่ว่าปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมา ก่อนที่จะจากกันเป็นอย่างนี้ว่าตามธรรมดาของพราหมณ์ จะต้องปฏิบัติในการทรมานตนให้หนักก็ถือว่าการทรมานตนเป็นการบรรลุมรรคผล แต่ว่าองค์สมเด็จพระทศพลทศพลทรมานตนมามากยิ่งกว่าพราหมณ์ใดๆ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ไม่ได้บรรลุมรรคผล ต่อมาสายบารมีขององค์สมเด็จพระทศพลจะเป็นพระพุทธเจ้าปัญญาจึงเกิดขึ้น ว่าการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนั้นไม่ใช่การทรมานทางกายต้องเป็นทางใจ องค์สมเด็จพระจอมไตรหันก็มาถึงภัตตาหารอีกแต่ก่อนนี้อดอาหาร พวกพราหมณ์ห้าคนที่ปฏิบัติผิดตามระบบวิธีของพราหมณ์คิดว่าองค์พระพระสิทธัตถะราชกุมารคือพระเจ้า มักบ้างในอาหารยังพากันหลีกไป หนีไปเลยปล่อยให้อยู่องค์เดียว ก็รวมความว่าตามพระบาลีบอกว่าเป็นเพราะเทวดาเข้าดลใจ เพราะเวลาตอนหลังนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาต้องการความสงัด ถ้ามีคนปฏิบัติก่อนอารมณ์ก็ไม่เป็นสุขนักไม่สงัดจริง ฉะนั้นเมื่อพราหมณ์หนีไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงรู้อภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อองค์สมเด็จพระจิตมารทราบว่าเขาทั้งหลายเหล่านี้มาอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสียังเสด็จมาเยี่ยม จะมาเทศโปรด พราหมณ์ทั้งห้าคนเห็นเข้าก็นัดหมายกัน ว่าเวลานี้สิทธัตถะราชกุมารคงไม่มีใครปฏิบัติมีความเหงา จึงมาหาพวกเราต้องการปฏิบัติพวกเราจงอย่ารับบาตรอย่ารักล้างเท้าอย่าทำการต้อนรับจะปูผ้าจะปูอาสนะ ก็ความศึกษาว่าทุกคนจะไม่ทำอะไรทั้งหมด แต่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตเข้ามาถึงต่างคนต่างลืมซะอีก บางคนก็ปูผ้าบางคนก็ล้างเท้าบางคนก็รับบาตรว่าจิปาถะไป แต่ว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรนั่งแล้วเขาแสดงความไม่เคารพ เรียกชื่อพระองค์ว่าสิทธัตถะราชกุมาร นี่ในสมัยนั้นถ้าเรียกชื่อกันเขาถือว่าแสดงความไม่เคารพเวลานี้ก็เหมือนกันนะ เทวดาเขาก็ถือเหมือนกันในงานนะ อย่างภูมิเทวดาชื่อไรรุกขเทวดาชื่อไรที่เขาป้องกันบ้าน ไปถามชื่อเขาเขาก็ถือว่าไม่แสดงความเคารพในเขาเหมือนกัน เขาถือว่าทำตนเสมอเขา ในเมื่อเขายังไม่แสดงความเคารพอย่างนั้นองค์สมเด็จพระพักวันก็ทรงตรัส ว่าท่านทั้งหลายเวลานี้เราบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ท่านเคยฟังไหมว่าสมัยก่อน เราเคยพูดคำนี้บ้างไหม ท่านทั้งห้าฟังแล้วก็จำได้ว่าสมัยก่อนพระเจ้าทรงทรมานพระวรกายมาสิ้นเวลาหกปี ถ้อยคำอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีไม่เคยตรัส วันนี้พูดอย่างนี้คงจะบรรลุมรรคผลแน่แล้ว หลังจากนั้นยังตั้งใจฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พระพุทธเจ้าทรงเทศเวลานั้นก็ทรงเทศธรรมจักรเพราะพวกนี้เป็นคณาจารย์ต้องเทศยาว เมื่อเทศจบโกณยพราหมณ์เป็นหัวหน้าคณะบรรลุโสดาบันฉะนั้นองค์สมเด็จพระพักวันก็ดีใจมาก จึงทรงทรงเปล่งพระวาจาว่าอัญญาสีวัตโพโกตัญโยอัญญาสีวัตโพโกตัญโย ต้องแปลเป็นใจความว่าโกณัญญะรู้แล้วหนอโกณัญญะรู้แล้วหนอ ฉะนั้นท่านโกณทัญญะจึงมีนามต่อท้ายว่าอัญญาสิโกตัญญะไม่อัญญาโกตัญญะนะ หลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เทศน์เล็กๆน้อยๆที่ภาษาบาลีเรียกว่าปิปกิณกะ ที่เจ็ดวันทั้งหมดนั้นก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดจึงส่งไปประกาศพระศาสนา หลังจากนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เดินมาเรื่อยๆขอเล่าลัดไปเลย สถานที่สองแห่งไม่แวะไปเลยนะ เข้าไปถึงเมืองราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารจึงนำอมาตย์ข้าราชบริพารมาเฝ้า พระรัตนาองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าให้พายทรงประทับอยู่ที่พระราชอุทยาน ในตอนนั้นปรากฏว่ามีมานพสองคน ตอนหลังชื่อว่าโมคคัลลากับพระสารีบุตร ตอนต้นเขาชื่ออะไรก็ช่างเถอะนะ เอาตอนหลังจำง่ายๆว่าโมคคัลลากับพระสารีบุตรเป็นลูกของมหาเศรษฐีทั้งสองคน คนหนึ่งมีรถมีคนใช้จะมีรถเป็นพาหนะห้าร้อยคน อีกคนหนึ่งมีคนใช้ห้าร้อยจะมีม้าเป็นพาหนะ ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน ถึงเวลามีมหรสพกลางปีเป็นงานใหญ่ประจำบ้านก็ไปประชุมที่นั่นไปพร้อมกัน เวลามหรสพแสดงชอบใจก็ให้รางวัลถึงเวลาเศร้าโศกก็สลดใจ แต่ว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายชีวิตฆราวาสของท่านทั้งสอง เวลาที่ดูมหรสพทั้งสององค์เงียบสงัด เวลาสนุกก็ไม่เฮไม่หาไม่ให้รางวัล เวลาเขาแสดงความเศร้าโศกเสียใจก็เฉยๆพอมหรสพเลิกแล้ว ท่านโมคคัลลาก็ถามท่านสารีบุตร ขอเรียกชื่อตรงๆตามนี้นะ ว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร ทำไมท่านจึงเฉยๆวันนี้ พระสารีบุตรก็ถามว่าก็ท่านน่ะ ทำไมเฉยเป็นการตั้งคนต่างซึม ทั้งสองท่านก็พูดมาพร้อมกันบอกว่าเรามีความรู้สึกตามนี้ ว่าคนที่แสดงมหรสพทั้งหมดเนี่ย อายุไม่เกินร้อยปีเขาก็ตาย และคนที่ดูมหรสพทั้งหมดนี้ก็เหมือนกัน อายุไม่เกินร้อยปีก็ตาย แถมเราทั้งสองนี้อย่างมากไม่เกินร้อยปีก็ตายเหมือนกัน ที่เราเฉยเพื่อความสลดใจอย่างนี้ถ้าเรายังมัวเพลิดเพลินชีวิตอย่างนี้ไม่ช้าความตายเข้ามาถึง ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทราบ ทั้งสองคนจะได้หารือกันว่าตามธรรมดานี่เป็นคนที่มีปัญญาเนี่ยฟังให้ดีนะ ท่านทั้งสองคนที่มีเป็นเป็นคนมีปัญญาและมีบารมีเต็ม ก็มีความรู้สึกว่าในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของคู่กัน โลกที่มีผู้ชายมันก็ต้องมีผู้หญิง โลกที่มีผู้หญิงมันก็ต้องมีผู้ชาย โลกที่มีความมืดมาความสว่างซึ่งของคู่กันก็ต้องมี โลกที่มีความสุขมันต้องมีความทุกข์ ทีนี้ความเกิดมีขึ้นความตายมันก็ต้องมี แต่ว่าตามธรรมดาทำโลกที่มีทำให้เกิดมีความเกิดขึ้นมีความตายมีก็จริงแหละแต่ว่า ความมีที่ทำบุคคลไม่ให้ตายมันก็ต้องมีในโลกนี้เหมือนกัน พวกเรายังพากันแสวงหาธรรมที่ทำให้คนไม่ตายกันเถอะ ในที่สุดทั้งสองคนก็แบ่งคนใช้คนละครึ่งให้กลับบ้าน ไปแจ้งข่าวกับทางบ้านว่าทั้งสองคนไม่เข้าบ้านแล้วไปหาธรรมที่ไม่ตาย ออกจากนั่นไปไม่นานนักไม่ไกลนักก็เจอสำนักของสัญชัยปริพาชก สำนักสัญชัยปริพาชกตัวห่างจากสำนักพระพุทธเจ้าไปไกลนักตั้งใกล้ๆกัน ไปถึงสำนักสัญชัยปริพาชกก็ไปถามธรรมที่ไม่ตาย สัญชัยปริพาชกว่าที่นี่สอนให้คนไม่ตาย ท่านทั้งสองมีบริวารคนละสองร้อยห้าสิบก็เป็นห้าร้อยคน ก็ศึกษาในสำนักของสัญชัยปริพาชกไม่ช้าไม่นานนักไม่กี่วันก็จบหลักสูตร ก็ถามอาจารย์หลักสูตรของอาจารย์มีเท่านี้หรือสัญชัยปริพาชกแค่นี้แล้วจบแล้ว เมื่อบอกว่าจบแล้วก็ให้เป็นครูสอนคนอื่นต่อไป ท่านทั้งสองก็มานั่งคิดว่าไอ้ธรรมที่เราเรียนมานี่มันเป็นธรรมเพื่อความตายยังไม่พ้นความตาย เราจะไม่หยุดยั้งแค่นี้จะแสวงหาต่อไปแต่ก็อยู่เฉยๆทำใจนิ่งๆไม่ทุรนทุราย จะนัดหมายทั้งสองคนว่าถ้าบุคคลใดพบธรรมที่ไม่ตายเมื่อไรต้องบอกกันนะ เมื่อสัญญาวันไว้กันแล้วต่อมาวันหนึ่งสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสาวกรุ่นแรกคือพระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ วันนั้นพระสารีบุตรออกจากสำนักพอดีจะเข้ามาในกรุงราชคฤห์ เห็นพระอัสสชิเดินมาลีลาเยื้องกายของท่านดีมากมีการสำรวมดีมาก จึงคิดว่าพระองค์นี้ต้องมีธรรมะเป็นเครื่องไม่ตาย ท่านเป็นสาวกของใครธรรมะที่ท่านปฏิบัติเป็นยังไงเราจะถามเวลานี้ก็แสดงว่าเป็นคนไม่มีปัญญา เป็นการไม่สมควรเพราะว่าท่านกำลังจะไปบิณฑบาตก็เลยคอย คอยเมื่อเวลาที่ท่านกลับจากบิณฑบาตเมื่อท่านอัสสชิออกมาจากสำนักออกจากเมืองแล้วจะกลับพระวิหาร ท่านพระสารีบุตรก็เข้าไปยกมือไหว้ท่านกล่าววาจาว่าโพบริษัทดูก่อนบุรุษผู้เจริญเวลานั้นเขาไม่รู้จักพระพระเพิ่งมี ถามว่าพระคุณเจ้า บรรลุธรรมธรรมที่บรรลุแล้วชื่ออะไร ท่านเป็นสาวกของใครชอบจำทางคำสอนชอบใจคำสอนของใคร ก็พระอัสสชิมองดูปั๊บเดียวท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็ทราบ ท่านมองดูว่าพระสารีบุตรปั๊บเดียวท่านก็ทราบว่าปริพาชกคนนี้เป็นคนฉลาดมาก จึงคิดในใจว่าเราไม่ควรจะกล่าวธรรมะยาวๆจึงบอกว่าธรรมะที่เรามีอยู่เป็นธรรมะเล็กน้อยเราชอบใจธรรมะของพระสมณะโคดม ซึ่งเป็นศาสดาของเราแต่เราไม่สามารถจะแสดงธรรมะยาวได้จะกล่าวโดยย่อๆเราก็ได้ แต่พระสารีบุตรบอกไม่เป็นไรไม่ต้องกล่าวยาวเอาแค่ย่อๆต้องการสั้นๆ ท่านพระอัสสชิก็กล่าวว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้ว่าเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ จะงาไปแปลเองนะ ยิ่งเป็นแปลไปในความว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตรัสเหตุของธรรมนั้นในความดับของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสมณะกลับอย่างนี้ พอฟังเพียงเท่านี้จบพระสารีบุตรเป็นพระโสดาบันทันที นี่บารมีเต็ม ก็กราบถามพระอัสสชิว่าพระศาสดาของเราอยู่ที่ไหน พระอัสสชิก็บอกว่าอยู่ที่พระเวฬุวัน พระสารีบุตรก็บอกว่าท่านไปก่อนพระคุณเจ้าไปก่อนขอรับ ผมยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเดี๋ยวต้องไปชวนเพื่อนก่อน เมื่อพระชิก็ไปแล้วพระสารีบุตรก็เข้าเข้าสำนัก หน้าตาก็แจ่มใสพระโมคคัลลาเห็นเข้าถามว่าสารีบุตร ไปชอบได้ธรรมะที่ไม่ตายแล้วหรือ อธิโมกขธรรม พระสารีบุตรบอกได้แล้ว ท่านก็เลยถามว่าธรรมะที่ไม่ตายเป็นถ้อยคำยังไงท่านบอกเยธัมมาหิตุปปวาเตสังเหตุงตถาคโตโยติโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ พอฟังเพียงเท่านี้พระโมคคัลลาก็บรรลุมรรคผล ต่อไปนั้นทั้งสองคนก็ไปชวนลูกศิษย์ทุกหา แล้วก็พากันไปลาสัญชัยปริพาชกให้ไปหาพระพุทธเจ้า สัญชัยบอกว่าฉันก็เป็นคณาจารย์เอกฉันไม่ไป พระสัญชัยก็ถามว่าคนในโลกนี้คนฉลาดมากหรือคนโง่มาก พระสารีบุตรก็บอกว่าในโลกนี้คนโง่มากคนฉลาดน้อย สัญชัยก็เลยบอกว่าถ้างั้นคนฉลาดไปอยู่กับพระสมณะโคดม คนโง่จึงอยู่กับเราเราไม่ยอมไป ในที่สุดท่านทั้งสองไป ขณะที่พระทั้งสองไปยังไม่ทันถึงพระเวฬุวัน เวลานั้นสมเด็จพระภควันกำลังเทศอยู่ สมเด็จพระบรมครูจึงตรัสกับบรรดาพระทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวลานี้อัครสาวกซ้ายขวาของเรากำลังมายังไม่ถึงนะ เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าทราบก่อนเมื่อเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงเทศโปรด ปรากฏว่าเทศจบ ลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยคนของสองท่านสองร้อยห้าสิบคนเป็นพระอรหันต์ อีกสองร้อยห้าสิบคนไม่ได้อะไรกลับมาอยู่สัญชัยปริพาชก แต่พระโมคคัลลากับพระสารีบุตรยังไม่ได้อะไรพระโมคคัลลาปฏิบัติไปเจ็ดวันได้อรหันต์ พระสารีบุตรปฏิบัติไปอีกสิบห้าวันได้อรหันต์อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เมื่อท่านได้อรหันต์กันทั้งสองคนแล้วลูกศิษย์ก็ได้อรหันต์ทั้งสองร้อยห้าสิบคน เป็นอันว่าเวลาหมดพอดีขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสติยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการ ขอจงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้